ครับ มื้อนี้มาเอามิ้มนี่ต่ำๆ นี่ น้ำฝนตกใหม่ๆ นี่แหละครับ นี่คลองน้ำ นี่มันก็หาอยู่ใกล้น้ำนี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา มิ้มฮังดังงามๆ เลย เจอมิ้มแต่ล่ามบ่กล้าเอาครับ ฮังหนึ่งฮังบักใหญ่ นั่นครับ กำลังเอาอยู่ มิ้มยามนี้มันบ่ค่อยมีน้ำหวานมาเลยดอกเพิ่นว่า เพราะฝนตกใส่ มันหาน้ำหวานมาได้ มันก็กินน้ำหวานเอง มิ้มขาวๆ เลยใหม่ๆ เลยตอนนี้ พอละไป อูดอะ อูดพอไป
มันงานไง ย่านมันหักว่าแตก
ต้นก็บ่สูงครับ ตัดบ่ได้ก็หักเอาโลด <laughs> ตัดบ่ได้ก็หักเอาโลดมื้อนี้ เมื่อเอามื้อเช้าผมก็ได้บางห้าหกฮังนี่นะ แต่ล่ามหลาย ฮังหนึ่งฮังบักใหญ่หนึ่ง ปึ๊บ มันใหญ่ น้ำหวานหลายบ่
โอ้ ไหน
พอแล้วมั้ง อูด ตัดมัน สิแม่นแตนใหญ่อยู่ เออ มิ้มใหญ่อยู่ แต่ว่ามันเอามาจับใหม่ ไม่บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัด อูดแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็เอาลง ฮะ เอามา นี่แหละครับ หวานมิ้มเดือน 5 มา ลงมาบัดทีนี้ มาจัดต่อ นี่ครับ ฮังขาวๆ อยู่ ท่านนี่มีลูกใหญ่ๆ มื้อนี้เป็นน้ำหวานก็บ่หลายปานใด ฝนตกเมื่อวานนี่ ฮะ
หวานไป คืนสู่ธรรมชาติ
ไปบัดทีนี้ เอ้า <laughs> น้ำหวานบ่หลายปานใดครับ ไป มีด่างบ่ มีอันนี้บ่
น้ำหวานบ่หลาย
น้ำหวานบ่หลายปานใด พอได้ เอ้า แก้ขัดไปครับมื้อนี้ หาลงท่งลงท่าหาเล่นไป ตัดแต่งกิ่ง เข้าบ้านเฮาบ้านนี่ <laughs> สิได้ผักขี้เหล็กไปแกงพุ้นละ เป็นช่วงนี้
ได้มีดใหญ่มาจากเลยเหรอ
คันมันได้มาตะเวนเลาะหาสิได้หลายฮังอยู่ครับ นี่มันบ่ได้มาตะเวนเลาะหา
น้ำหวานบ่หลายปานใด
น้ำหวานบ่หลายปานใด บ่เป็นหยัง ขาวๆ งามๆ โฟนบ่มาเชียงกีฬาอยู่
ส่งลูกน้องมาแทน
<laughs> ไปเขาไปฮับทำห้างต่อ เขาก็จึงมาหาใหม่ น้ำหวาน ช่วงน้ำหวานหลายๆ สงกรานต์ ไปเฮาครับ ไปแล้วบัดนี้